ข้อนี้ลูกจะปลดล็อกแล้วทะลุขีดของคำว่าใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอะไรก็ตาม ที่ความรู้สึกหนูอึดอัด นั่นไม่ใช่โฟลว์จักรวาล ถ้าอยากทำอะไรแล้วรู้สึกอึดอัดใจตั้งแต่แรก รู้ไว้เลยว่าจักรวาลน่ะ เขาส่งสัญญาณว่าบ่ใจกฎจักรวาลบ่ได้เฮ็ดแนวนี้ กฎจักรวาล ไม่ใช้ความรู้สึกอึดอัดนำทาง อะไรก็ตามที่เรากำลังจะเลือก หรือเรากำลังทำแล้วเรารู้สึกอึดอัด อย่างเช่น จะไปคุยอะไรบางอย่างกับใครบางคนแล้วรู้สึกอึดอัด หนูไม่ต้องไปคุยเลยจ้ะ ผิดหลักวิชาเลยค่ะ สมมติว่าหนูกำลังจะไปทำอะไรสักอย่าง action something รู้สึกอึดอัดตั้งแต่คิดว่าจะทำแล้วบ่แม่นเลยจ้ะ หนูไปผิดทางเลยจ้ะ อะไรก็ตามที่อึดอัด คบคนนี้แล้วอึดอัด ทำธุรกิจนี้แล้วอึดอัด จะไปคุยงานนี้แล้วอึดอัด ผิดทางหมดเลย ผิดทางจักรวาลหมดเลยค่ะ กฎจักรวาลคือเป็นโฟลว์เบา โปร่ง โล่ง สบาย